สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถว ถนนกรุงเทพนนท์นะครับสำหรับคลิปนี้ เริ่มจากวงสว่างบางซ่อนสิ้นสุดที่เตาปูนนะครับ จะเป็น EP ที่ 90 แล้วนะครับก็คือ เป็น 90 เส้นทางในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ว่าในเรื่องหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ละเส้นทาง แต่ละเส้นทาง แต่ละ area แต่ละ เส้นสายของถนนแต่ละแห่งเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางเส้นทางก็ สูญพันธุ์ไปเลยนะครับ100%บางเส้นทางก็ มีประปรายบางเส้นทางนะครับ ก็ยังมี ทำมาค้าขายในแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์ยังเต็มอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็แล้วแต่ area หรือว่าเส้นทางแล้วแต่โซนนะว่าจะเป็นโซนไหนบ้างก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตรงนี้เริ่มจาก แยกวงสว่างนะครับ มาในแนวถนนกรุงเทพนนท์นะครับ ตรงนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยตรงนี้ก็ น่าจะครึ่งครึ่งนะครับ หรือว่ายังไงก็คอยดูกันไปแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่า ตามที่แอดมินขับรถผ่านนะครับ แล้วก็เก็บภาพตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเปิดและปิดนะครับ แล้วก็ไอ้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกันก็คือนี่แหละนะครับ ก็คือในแนว ของคอนโดมิเนียมนะครับ ก็มีหลายเจ้าหลาย รายเลยทีเดียวนะครับที่มาก่อสร้างนะครับ หรือว่ามาขึ้นโครงการ มีแต่ระดับบิ๊กๆทั้งนั้น ซึ่งช่วงนี้นะครับที่เห็นเห็นก็จะมียูดีไลท์รีเจนแล้วก็ อ่านไม่ออกนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ที่จริงเจ้าอื่นก็มีกันทั่วไปแหละนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็มาถึงสถานีบางซ่อนนะครับ สถานีรถไฟสายสี แดงกับสายสีม่วงนะครับ ตรงนี้อยู่ด้วยกันนะครับ ติดติดกันเนี่ยตรงนี้ก็คือ สถานีบางซ่อนนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแนวทางด่วน ตรงนี้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้แอดมินก็คิดว่าเหมาะมากเลยนะครับในจะรถไฟธรรมดาข้างล่างก็มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่วงนะครับระหว่างบางซ่อน ไปเตาปูนนะครับก็คือ แนวสถานีรถไฟสายสีม่วงนะครับ ตรงนี้ เมื่อสักครู่ตรงแยกตรงนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งสีแดงด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นสองสายแล้วก็มีสายใกล้ๆกันนะครับ ก็คือสถานีเตาปูนเนี่ยก็จะมีสายสีน้ำเงินด้วยนะครับ ก็เท่ากับว่าในย่านนี้หรือว่าโซนนี้ก็มีรถไฟฟ้าผ่านนะครับ หรือว่าใกล้เคียงถึง 3 สายนะครับ ก็คือสายสีแดง สายสีม่วงนะครับ แล้วก็สายสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นอะไรที่หอมหวนชวนชื่นสำหรับคอนโดที่จะมาก่อสร้างนะครับ กันเยอะแยะเพื่อที่จะให้คน รุ่นใหม่นะครับใหม่ๆรุ่นใหม่บ้างรุ่นเก่าบ้างแหละครับ ส่วนใหญ่จะเห็นคนหนุ่มคนสาววัยกลางคนลงมานะครับ ส่วนรุ่น เก่าเนี่ยอย่างรุ่นแอดมินเนี่ย ค่อนข้างที่จะกลัวหน่อยขึ้นที่แบบสูงๆนะประมาณนั้นนะครับครับ ก็คือลืมเสริมนิดนึงนะครับ สถานีตรงนี้ ก็คือ 4สถานีไอ้สีม่วงใต้ด้วยนะครับ ก็คือถ้ารวมแล้วก็ 4 สายเลยนะครับที่จะผ่านหรือว่าใกล้เคียงในแอเรียนี้หรือว่าโซนนี้นะครับ ก็เป็นที่หมายปองนะครับ พื้นที่ว่างเนี่ยที่ว่างๆก็คอนโดเขาก็จะมาก่อสร้าง ทั้งก่อสร้างเสร็จแล้วทั้งกำลังจะก่อสร้างและว่าอยู่ในขณะที่ก่อสร้างก็มีนะครับ ตรงนี้ใครสนใจที่จะมาอยู่คอนโดเนี่ยก็สามารถนะครับมา เตล็ดเตะเตมาดูกันได้เลยนะครับ ว่าจะอยู่ทางแถวไหนอะไรนี่นะครับ แต่สำหรับแอดมินนี่ กลัวความสูงนี่ก็คงอยู่ ทาวน์เฮาส์ธรรมดานี่แหละนะครับ โอเค ตรงนี้เริ่มมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือปัญหาก็คือเหมือนเดิมนะครับ ในแนวถนน ตรงนี้เนี่ยก็คือที่จอดรถนะครับสำหรับผู้มาติดต่อส่งของซื้อของ แต่ถ้าจะมาอยู่นานๆนี้ก็คงจะไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าอาจจะโดนใบสั่งนะหรือว่าล็อกล้อประมาณนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันก็คือคนที่เขาคิดรำคาญไม่ค่อยสะดวกก็ เขาก็ไม่มาเขาก็ไปซื้อตรงที่ตามห้างตามอะไรเนี่ยมันจะสะดวกกว่านะครับ ตรงนี้ มาถึงตรงนี้ในแนวของ ตึกแถวอาคารพาณิชย์ค่อนข้างที่จะอยู่กัน หนาแน่นนะครับ เมื่อสักเนี่ยคอนโดเนี่ย ไอ เขาก็ยังเปิดนะครับให้จับจองห้องอยู่นะครับ เมื่อสักครู่พูดถึง แนวถนนตรงนี้ด้วยก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คือนั่นแหละมีทั้งเปิดทั้งปิดแหละครับ ตรงนี้แล้วก็คอนโดก็เหมือนกันนะครับ มีทั้งสร้างเสร็จและกำลังจะก่อสร้างและกำลังจะขายกันอยู่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ตรงนี้อันนี้เป็นเรื่องของการ ทำกิจการหรือว่าทำธุรกิจ แอดมินก็ได้แต่มาเก็บภาพให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตรงนี้ถึงจะเข้าสู่นะครับ สามแยกเตาปูนเดิม ตรงนี้จะไม่ใช่สามแยกเตาปูนแล้วจะเป็นสี่แยกไอ สถานีรถไฟฟ้า สองสายนะครับ น้ำเงินกับม่วง นะครับ ก็ม่วงก็รวมม่วง ใต้ด้วยนะครับ แล้วก็ม่วงที่เรา ไปแถวนี้แหละรัตนทิเบศเนี่ยตรงเนี้ยแถวประจเก่าเนี่ยก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ อันนี้ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็เริ่มที่จะไม่ค่อยเรียกแยกเตาปูนกันแล้วนะครับ จะเรียกกันสถานีรถไฟฟ้าเตาปูนกันแหละนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ในแนวนี้เนี่ยตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ค่อนข้างที่จะ หนาแน่นนะครับ เพราะมันเป็นแนวตลาดหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆก็มี เปิดกันแทบจะทุกห้องเลยนะครับ ตรงนี้ ก็เลี้ยวมาตรงนี้ก็ เป็นในแนวเตาปูนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ย่านตลาดเตาปูนก็ คลิปนะครับ หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ วงศ์สว่าง บางซ่อนเตาปูนนะครับ แนวถนนกรุงเทพนนท์ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรับชมและติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สำคัญที่สุดนะครับ ขอขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ